ตอนนี้อยู่ที่
อยู่ที่
ห้องอาหารเช้า
เช้า
ค่ะอยู่โอเอซิสเนาะกำลังกินอะไรครับเนี่ยลูก
ช็อกโกแลตร้อน
อยู่อันนี้ถังนี้ อันนี้ช็อกโกแลตร้อน มาแล้วช็อกโกแลตร้อน ตอนเช้าต้องอะไรร้อนๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาไปดูอาหารก่อนนะ นี่ก็เป็น Kid Corner Breakfast นะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย อาหารเด็ก เย็นด้วย Oops มีโจ๊ก ไก่ทอด ต้มปลา เฮ้ยอันนี้น่ากิน ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ ติ่มซำร้อนๆอาหารจีน ถ้าเราพักห้องพักแบบประเภทคลับนะคะ เราสามารถเลือกรับประทานอาหารเช้าที่ Zulu Family Club ด้านบนก็ได้ หรือว่าจะมาทานที่ห้องอาหาร Oasis ก็ได้นะคะ แต่สำหรับครอบครัวเราเรารู้สึกว่าที่ Oasis อะค่ะอาหารจะหลากหลาย แล้วก็มีเยอะมากกว่าก็เลยนะคะ ทานที่ห้องอาหาร Oasis นะคะ ตอนเช้าเนี่ยทั้ง2วันเลยค่ะ อาหาร vegetarian <laughs> เป็นโซนอาหารไทยเนาะ <laughs> รู้สึกข้างนอกจะมีนี่นะ เป็นโซนอาหารเป็นประเทศประเทศนะ ประเทศไทย จีนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้แกงเขียวหวานไก่ไม่ได้กิน <laughs> ใช่ใช่ผลไม้ โจ๊กร้อนๆกับข้าวต้มปลาจ้า
ก็พอดีนะ
ลืมเอาไข่ลวกไปด้วยนะ ไปถ่าย
แบบ
เบเกอรี่น่ากินทั้งนั้นเลยวะ โซน Egg Station นะคะ
ไข่ต้มมิว
Egg Station แล้วก็พวกฮอทดอกนะคะ เป็นโซน กาแฟโบราณ ชาโบราณ อ๋อโซนก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ชอบที่สุดที่มาที่นี่ก็เนี่ยค่ะ <laughs> อันนี้ ขนมปังปิ้ง ปาท่องโก๋สังขยา นี่อะไรอ่ะ อ๋อ น้ำเต้าหู้น่ากินจังเลยอ่ะ จะกินดีกว่า ป๊าป๊า <laughs> บ๊ายบายหน่อยค่ะ <laughs>
เอ็มกินอะไรอยู่ครับ ช็อกโกแลตร้อนกับอาหารเช้าที่ห้องอาหารโอเอซิสนะ
โออิซิสค่ะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปที่คลับ
อ๋อ
ใกล้
ครับคุณยายก็นะครับ
อร่อยมากค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ หลายอย่างนะฮะ
หลายอย่างนะคะ
อืม ซูรู Family Club นะคะ ครับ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 
812ครับ
ไป ที่ห้อง Zulu Family Club นะคะ ก็จะมีอาหารระหว่างวันนะคะ อย่างเช่น Middle Soup นะคะ Afternoon Tea หรือว่าเป็น Pre Dinner แล้วก็มีค็อกเทลตามเวลาที่โรงแรมจะแจ้งเราตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยนะคะ แต่เราก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ตลอดทั้งวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ร้อน ข้างนอกร้อนไหม ร้อนนั่งไหน ตรงนี้ไหม
โอ้สวยเลย
เดี๋ยวนะ หัวโจ๊ะไต่ตังนะคะ หนีหนี ที่นี่เขารวมมาให้แล้วไม่ต้องจ่ายแล้ว โล่งอะนั่งได้ ข้างบนก็จะเป็นห้องอันนี้เป็นห้องเกมเนาะ
ให้ไปโผล่ตรงนู้นไหมคะ
แล้วก็อันนู้นก็เป็นอีกห้องที่เป็นแบบสไลเดอร์นะคะ
ให้ไปโผล่ตรงนี้ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกนั่งพักก็ได้
ถ้าไอ้อยากโผล่คะ
เอาให้โผล่มา
ไหนแล้วไม่ต้องโผล่ตรงนั้น
ว้าว ไปโผล่ตรงนู้นแล้ว ไปโผล่ตรงไหนอีกเนี่ย เดาว่าต้องมาโผล่ตรงนี้นะ เอ็มมายังครับ โอเค สไลเดอร์อันนี้กับที่ Lost World ไหนอันไหนน่ากลัวกัน อ๋อเหรอ อันนั้นปีนผาไปเอ็ม ไหนลองปีนดิ ปีนได้ไหม <laughs> เริ่มจากอะไรง่ายตรงนี้ดิ ง่ายๆ <laughs> อันนั้นปีนไม่ได้ อันนั้นถูกแล้วเอาปีนขึ้นไป เฮ้ยชึบ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เก่งมาก โอเค ไปนู่นต่อ เอ็มครับนี่ช่วงอะไรครับเนี่ย
ครับ
Afternoon tea โห รู้สึกลูกจะไม่ค่อยทรีนะแต่ว่ามันจะเป็นเค้กนะ โอ้ยไหนดูดิ ทาร์ตด้วย อันนี้อะไรขนมปังแซนด์วิช อันนี้อะไร วิปครีม
5 บาทเลย
นี่เอ็มสโคน เอ็มสโคนสโคนต้องกินกับมัทฉะถึงจะอร่อย เอ็มสโคนไหมลูก
ได้เลย
เป็นขนมอะค่ะลูก
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วกิ้วกินกับอะไรกินกับช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลต
เอาช้อนด้วย
อ๋อ
หลากสีมากเลย
เดี๋ยว โอริโอมันคือขนม
อะไรนะ
โอริโอ
โอริโอ <laughs> นิดนึง โอเค ช่วงเวลา afternoon tea ค่ะ
ไงบ้างครับ เราอยู่ที่ไหนครับเอ็ม
ซูลูแฟมิลี่คลับที่เซ็นทรัลแกรนด์มิราจ
ซูแฟมิลี่คลับเหรอครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ
กินอาหารรองท้องก่อนมื้อเย็น <laughs> ประมาณเกือ่บทุ่ม
เท่าไหร่ครับ ใช เกือบทุ่มแล้วนะครับนี่อาหารรองท้องก่อนมื้อเย็นครับ
เหมือนจะอิ่มเลยนะ
อืม นี่ครับ อยู่ในคลับนะครับ ซูรูแฟมิลี่ <laughs> นี่ร้านอาหารครับอยู่ในคลับนะครับกินฟรีหมดเลย บอกเลยครับทอดมันอร่อยนะครับ แล้วก็ขนมจีบก็อร่อยมากเลยครับ มันก็เวลาประมาณสักหนึ่งเกือบ6 โมงถึงทุ่มเนี่ย จะเป็นแบบแอลกอฮอล์ฟรีด้วยนะครับ มั่งครับ อร่อยไหม
อร่อย
ปาว่าขนมจีบเนี่ยอร่อยนะ
นะคะอร่อยมากเลย
กินไปกี่อันแล้วขนมจีบ
นะครับ เราอยู่ที่ไหนครับ ซู ลู Family Club นะครับ ที่เซ็นทารามิราจนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนะครับ
Pre dinner
ดินเนอร์นะครับฟรีดินเนอร์นะครับ ช่วง6 โมงถึงทุ่มหนึ่งก็เนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเลยครับนะครับแอลกอฮอล์ก็ยังฟรีด้วยนะครับ
อืม <laughs> ฮันแน่
ดูบรรยากาศดีกว่าครับ
สำหรับคนที่เข้าห้องที่เป็นคลับเท่านั้นด้วยนะคะ
เย้ถ้าเราพักที่ห้องคลับใช่ไหมคะนะคะคลับมิราจสวีทขึ้นไปก็คือว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าเขาเรียกว่าคลับเนาะของที่นี่คลับมิราจนะคะก็มีข้างล่างเป็นห้อง Family Sulu Family เนาะที่เราไปกันมาแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยอันนั้นเนี่ยสำหรับเด็กๆก็เข้าได้แต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่ไม่อนุญาตให้เด็กเข้านะคะอยู่ชั้นที่12นะคะเราไปดูกันข้างในเป็นไงค่ะ ใส่แมสก่อน
บรรยากาศ
ไปแล้วตามมา
ให้ลงทะเบียนตรงนี้
ลงทะเบียนตรงนี้ไป
ลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียนแล้ว
เราลงแล้ว เราก็เข้าไป แล้วก็มีอาหาร นะ อาหารตามนี้
กินอะไรดีกินคุกกี้กับกาแฟเดี๋ยว
อาหารตามนี้
มากินอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็มีชามนะคะ
ดู
มีซุป
เออ
มีข้างล่าง
มันฝรั่งค่ะ แซนด์วิช
แต่หมูข้างล่าง
ก็มีกาแฟ
แล้วก็มีกาแฟ ดูวิวข้างนอกเหรอ
ออกไปได้ไหม เออ มีวิวข้างนอกด้วยนะ เออนั่งข้างนอกไปปะ
เนี่ยวิวข้างนอก
นอกก็วิวดีเนาะ
เป็น outdoor
เป็น outdoor เนาะสวยดีเหมือนกันเนาะ
วิวข้างนอกก็สวยมากเลย
เออแต่เราอยู่ชั้น18วิวมันก็เลยสูงอันนี้เนาะ อันนี้เป็นชั้นแบบว่าชั้นเตี้ย
12
อันนี้ชั้นที่10อันนี้ ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ
12 ครับ
12นะคะ
กาแฟข้างในกันดีกว่าครับ
เออตรงนี้ใหญ่ดีเหมือนกันนะ อ๋อเขาให้แบบว่าสงบสงบไม่ต้องมีแบบว่าเด็กใช่ไหม ทานกาแฟค่ะ
กาแฟหอมอร่อยครับ
สำหรับห้องคลับชั้นที่ 12 นะคะ มื้ออาหารก็จะเหมือนทางด้านล่างเลยค่ะสำหรับห้อง Zulu Family Club เหมือนกันเลยนะคะ อาหารก็เหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าห้องนี้นะคะจะไม่ได้อนุญาตให้นำเด็กเข้ามานะคะ ก็บรรยากาศก็จะเงียบสงบนะคะ แล้วก็มีวิวที่สวยมากเลยเพราะว่าอยู่ชั้นที่ 12 นะคะ ก็นะคะจะโปร่งโล่งสบายเหมาะสำหรับมานั่งชิลๆนะคะ ดื่มกาแฟหรือว่านะคะรับประทานอาหารหรืออาจจะมีบางท่านนะคะเอาแบบงานมาทำที่นี่ก็ได้นะคะก็บรรยากาศการทำงานแบบว่า work from anywhere ก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชนแก้วหน่อยเอ็ม ดูหน้าดูหน้า โอ้ของเอ็มน่ากินจังเลย อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น
สปาเกตตี้
อะไรคาสติโอก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> เป็นซอสอะไรอ่ะสีชมพูเหรอไหนกินดิ
เป็นซอส สีชมพูเลยนะคะ
ไหนลองกินสักเส้น โอ้โหฟินตามเลยเนี่ยอร่อยปะ
อันนี้เป็นเมนูพิเศษเลยนะครับ
หรอเพราะปกติมันจะเป็นเฟตตูชินี่ใช่ปะ
เป็น เพนเน่แต่ตอนนี้
อ๋อเพนเน่
ทำเป็นเส้นแบบยาวๆแบบสปาเกตตี้แทนครับ
กินเส้นยืนยาวจะได้ยืนยาวชีวิตยืนยาวใช่ไหมคะ <laughs>
อันนี้เป็นไส้กรอกอิตาเลียนนะคะทำมาจากหมูนะคะ
เดี๋ยว EP หน้าเราจะตามน้องเอมนะคะ ไปเล่นสวนน้ำนะคะ แล้วก็ไปดูสวนสนุก Lost World นะคะ ในโซนที่เพิ่งเปิดใหม่กันค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเอมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ